นี่ครับ ผลจากการปลูกพริก และมีหญ้าขึ้นเยอะๆ เพลี้ยและแมลงก็มีครับ แต่ก็ทำให้พริกออกผลดกได้ วันนี้ก็มาเก็บครับเป็นพริกหอม ได้ราวๆสัก1 โล ขายได้200 กว่าในบางช่วง ก็ต้องถอนทิ้งบ้างครับ ถ้าหญ้ารกๆแบบนี้ แต่มีไว้ก็ดีครับ บางแปลง ไม่มีหญ้า เพลี้ยกินเยอะดูแลไม่ทันโทรมเลยครับ ต้นพริก ปลูกใกล้ๆน้ำบ่อน้ำมีตลอดครับ แต่หน้านี้หน้าแล้งก็ทรุดไปเยอะ น้ำลดลงเยอะ ผลผลิตครับพริกหอมจะเผ็ด เอาไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดราดรสบาร์บีคิวปิ้งย่างต่างๆได้ ทำผัดกะเพราก็เผ็ดอร่อยครับแม่ค้าชอบ แปลงนี้เราก็ปลูกแทรกด้วยกะเพราก็มีครับ ต้นกะเพราแบบนี้ครับ ปลูกไว้ข้างๆต้นพริก ก็มีเก็บขายได้หลายอย่างครับ ทุกๆวันวันละ 200-300 บาท ขายได้ทุกวัน มีรายได้เข้ามาโดยไม่ต้องซื้อ ก็ประหยัดและได้เงินใช้ทุกวัน ก็ฝากไว้ครับ การทำสวนผสมผสานมีกินทุกวัน ขอบคุณครับ